หมู่อันยังสิมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มีผู้สาวสองคนพี่น้องเอ้ย ถ่ายลุ่มผู้ จักเป็นผู้สาวไผแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ปล่อยได้อยู่แล้วเนาะปีนี้ ปล่อยได้อยู่วะ เอา เป็นเลข8บ่เลข0 1 2 3เฮ้ย ได้ให้ผู้สาวไอ้ดง
โอ้ย
ผู้ดี ผู้องหน่องเลย
ได้หางมมากันแล้ว ลงไปกัน
ลองโลดเต็กเป็นอยู่บ่
ผู้สาวมานั่งเฝ้าเนาะอันนี้
ปลาก็ใหญ่ใหญ่ขนาด
ชื่อหยัง
สิน้อยเห็นหลายๆคนก็เคยเห็นนั่นแหละ
อ่า
เขาบ่ได้บ้าน
สิหวานแฮบ่นี่
บ้านบ่เป็น
มาจอเบิ่งผู้สาวที่นี่ก่อนนะมาอยู่บ่ สาวน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนั้นกะบ้านแฮกะ ประมาณทางไหน
ทางนี้ก็ประมาณ
ไปให้เบิ่งอยู่ยืนให้กำลังใจอยู่นี่ หาเห็นบ่
เดี๋ยว
คันให้กำลังใจได้ถืออยู่นะทีละตัว <laughs> โอ้ อย่างนี้เนาะแห่บ่นี่ <laughs> กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่มาให้มาหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ สิมาลองวีซ่าก่อนพี่น้องเอ้ย ตึกแห่ มานาเบาคำใบเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้ลองลงหนองเบิ่ง เนี่ยสองดังพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ กับ คุกระทังพี่น้องเอ้ย จักสิมาจักสิบ่ได้เลย จักว่าอัน ท้องแห้งบ่จักมื้อนี้ ผู้น้องไอ้ลุงผู้ ก้าวว่ามีอยู่ว่าเนาะป่าเนาะไป เพิ่นมาแต่ไทยใหม่พี่น้องเอ้ย เลย ลองลงไป หาปลามันก็น่าวะ เฮ้ย หมู่อัน ยังสิมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มีผู้สาวสองคนพี่น้องเอ้ย ถ่ายลุ่มผู้ จักเป็นผู้สาวไผแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ปล่อยได้อยู่แล้วเนาะปีนี้ ปล่อยได้อยู่วะ ไปไปไป ลงน้องลงน้อง <laughs> ให้สิให้ผู้สาวตึกปลาก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> สิอันให้ผู้สาว ลงปลาสู่กินมื้อนี้ น้องไอ้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไกลเติบอยู่ บ่เคยบ้านแห่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย สิลองเบิ่งมื้อนี้แหละ เรียกว่าลงน้ำแห่ไปจ้ะ <laughs> ไปพี่น้องเนาะพ้อกันอยู่บอนน้องพุ่นละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขึ้นได้บ่บาดนี้
เอ้ย
ตกหัวบ่จ๊ะ
เอานี่ อ๋อเคยชำนาญกินหัวอยู่ เออเมื่อกี้ยังลอยเขาได้
ไปมาเบิ่งน้องบาดนี้ โห
เขาขอเลย
เห็น <laughs> สิได้อยู่บ่นี่ โอ้โต เนาะ มันสิเลิกแท้นี่ ถ่วมหัวยืนมือไปจ้ะเนาะ
เออมันก็น่าจะมีแล้วเนาะ
ให้ไผสีลองก่อน ไผสิเปิดก่อน
นี่นะมาลองมึงอยู่น้องบวกน้อยๆนี่
เพิ่นให้ได้เห็นเนาะน้องเพิ่นนั่นน่ะ
น้องเขาว่า
เฮ้ยลองอยู่
ฮะ
ลองดูลองก่อนลองก่อน
ลงบ่
เอาลองดูลองดูลองดูผู้ บ่อนทางกลาง
โอ้ย เขาสิเอาเหได้บ่วะ
คะแนนเอาอันเอาปลาขึ้นได้ก็พอ
บ่มีเสื้อไง
ลงงมไว้เนาะ
อ๋อ
<laughs> เอาลองลองลอง
สลามในไซ
สลามบ่มี
บ่มีบ่มี
มีแต่อันนี้
เกลือผักบุ้งเดี๋ยวเฮ้ยโตสลามเด้ไม่
เอาไฟสีลองก่อน
ไหนเนาะวันนี้เนาะ นี่แหละบอลฮะ
เอา ก็คือน้ำลายแท้นี่
โดนแล้ว
บัด <laughs>
โอ้ย
ทันแล้ว ได้ลงมาเลย
สิปวดเกี่ยวกัน
อึ๊บ พี่ป่านนี้
ลงเอาเฮน้ำกันได้ไหมแต่นอนขึ้นมาบ่ได้
เอา
ดึงบ่วะ ได้วานโดนนะ
เป็นเลข8ว่าเลข0 1 2 3เฮ้ย
โอ้ลึกแค่นี้
เรียบร้อย เฮ้ย
ยังเลย
อันนะบอกแล้ว
อ๋อ คุ้ง
โอ้โถ
คือเลือกแท้นี่
ใช่ป่ะดิ
ฮะแถวข้างหน้าได้เห็นนะ โอ้ยตายเลยค่อยแบบนี้ ฮะ ถึงอยู่วะ โอ้ย เรียบร้อยมานี่ เห็นไหม
โอ้นั่นแหละมันลงยังบ่ฮอดครับ
ลึกลึกดีป่ะเนี่ย
เนาะ โอ้ย
ป้าตะ เนาะ โอ้หมดดิบหมดดิบ นี่ ใส่หม้อยบ้าน
ถือกับปลาตาบอดตอนนั้นแหละ
พอเนาะลึกก็ดีนี่บนตื้นมีบ่นี่
บ่
แบบเสมอเลย คน
สี่เหลี่ยม
เตี้ยครับ
ต้องใช้เชือกเอาครับ
ใช้ สิมันอยู่บ่เด้
หมัดเสื้อเคยแห่แล้วเนาะ
แม่น โอ้ยใส่ดีอันนี้
เอายังไม่พอแห่บ่
พ่ออยู่แต่ว่าบ่ฮู้นะมันอยู่ไส
อันนั้นมันบ่
มีแต่เอาขึ้นมาใหม่
ตรงนี้นะจากตัวตาบอดถึกนะ อ้ายเนาะ อึบ
โอ้ มีอีหยังดิ มีแต่ งามมากเลย
พออยู่บ่เด้เนาะเฮ้ย เอ้อสลามเต็ม มันดึกพอเนาะเฮ้ย
ต้องเอาเชือกอะ
ต้องหาเชือกมานั่นบ่
บ่ได้เลยขาดใจตายพอดี
แม่นอยู่เพิ่นลงคนอันนั้นเนาะ ถุงหัวยืนมือได้บ่นี่ ปาดตะ เฮ้ยเบิ่งดูฮะ
ใหญ่สุดในน้อง
ตัวนี้
ใหญ่สุด
ปาด
ใหญ่อีหลี
ตัวไง กินเบิดอยู่บ่นี่
ใหญ่สุดในน้อง
ถึง ตัวเดียวพอกินเลย มันดึกเนาะจะอยู่แถวปลากะแถวเกาะแถวกลางกันได้แล้ว
มันแห้งค่ากระทังแล้ว
เด้จอกเฮ้ย จอกตรงนี้ครับ
อีต้นปลาเด้
ไม่ได้ถือจอบมานั่นแหละ
ดึกเด้เนาะเฮ้ยให้เฮาลงน้ำ ดอดอยู่บ่นี่ เด้ให้ผู้สาวไอ้ดง
มันแห้งแล้ว
โอ้ยผู้ดี ผู้อองหน่องเลย
ได้หางมมากันแล้ว ลงไปกัน
ลองโลตึกเป็นอยู่บ่
น้อย เจ้าเคยตึกเด้ตอนนะฮะ
นะลองบัดนี้พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกของปี
เห็นว่าครั้งแรก
ครั้งแรกของปี เบิ่ง เอาแบบ ลงน้ำเหวเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยึบ บ้านแถวเก่าก็ได้ว่าน่ะนี่
ได้เบิดแล้วปะ
เบิ่ง
เอาแล้วนะ
ตื่นอยู่ว่านี่
เดี๋ยวเว้ยตัวไอ้ซื้อบ่ได้เลยหรอก
ฮะ
บ่เลิกบ่เลิก
โอ้ย
เฮ้ย
ห่างไม้ก่อน
หางไม่ก็ เห็นด้วย
ที่สนุกใช่ไหม
โอ้ย
เอาเลย โอ้ย
แน่เลิกซ้ำ
ลึกใช่ไหม โอ้โห
เกิดเลิก
โอ้ถึงดิน
หมดแล้วเนาะ
ปาดต่อ
มือหมูบอกว่ามันบ่ได้เลิก
<laughs> ถอยแล้ว
แม่ว่ามันลึกเลย
ท่านว่าเอาแยงมาสอนกุ้งเด็ก
โอ้ยแม่งแห้งแล้วแหละ มันเด็กก่อนมันนี่
สิได้กินปลาอยู่บ่มื้อนี้
เจ๊ปลาน้ำข่อยเก็บอยู่นี่เด้ ปลากับ โตใหญ่แห้ง
ผู้สาวมานั่งเฝ้าเนาะอันนี้
ปลาก็ใหญ่ใหญ่ขนาด
สาวเพียงถามก็ซื้อยังไง
<laughs> ชื่อหยัง
สิน้อยเห็นหลายๆคนก็เคยเห็นนั่นแหละ
อ่า
เอ อ เขาบ่ได้บ้านเนาะ
สิหว่านแหบ่นี่
บ้านบ่เป็น
มาทางนี้กันเนาะแล้วก็สิตึแหอีก เป็นคนที่บ่ยอม
มีคนบอกคันใด สิหาเอาอันหัวจิงไข่บ่
แตนแตนอ้า
แต่ต่อ
แตนแตน
โอ้ย
เออ หังมันใหญ่หนึ่งหังมันใหญ่หนึ่ง แตนตอด
จะมาได้ตอนน่ะ
ฮะ
ตอนมาตอนลง
ตอด
หมอมันอยู่หมู่ว่าสิ
เออ หัวเพิ่นไปตีอันนั้นมันได้ไปตีหงาใหม่นะ
ดีแต่มันบ่
อ่า
มีแต่มาต่อโอ้ย
สายตา
ประมาณ
หาจังหาจังหวะ
หาจังหวัดที่เคยก่อยค่ะ
บัดนี้ ยังบ่ได้ลงเหรอ
บ่ปีก็บ่เห็นเนาะลืมถาม จังได้มาอยู่บ่
มันเพิ่งเก็บในมหาสมุทร
เออ โอ้ เฮ้ย ได้อยู่บ่ เฮ้ย
เนี่ย
มาใหม่พี่น้องไอ้คนนี้ คืออยู่บ่เด้
มาใหม่กับประมาณคือเก่า
เฮ้ย บ่มีบ่ตาบอดจักตัวหนึงบ่มีบ่เด้
บ่มีดอก
เออ เฮ้ย
บ่ได้
รับแก่ขึ้นมา
มันโอ้
<laughs> โอ้ยประมาณดอกพี่น้องเอ้ย ทรงนี่คือใช้ทองแห้งแท้
น้องไม่ไงค่ะมาเห็น
เนาะ ตึกได้2 โมง ตอน3 โมง4 โมงเลย มีแววอยู่
บ่ได้เลิกเข้าไปสิไปแล้วเบิ่งนี่
ที่เท่าไหร่ ไปรถ เด็ก
เฮ้ยปวดหัวเห็นไหม
มาใส่เจ้าอีกไปนี่แล้วแถวนี้ เออ
บ่ได้เลิกไปก่อนดู
เอาไปตรงข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
ไปก่อนนะเลย ไปไหน
แถวนี้มันเป็นลูกเก่าเนาะ ท่วมหัวยืนมือยืนมือยืนมืออีก <coughs> อึบ
ดีป่ะ ไป
ไปอีก จึงได้
ไปอีก นี่มวยตึ๊บนี่ เอาลงดู ว้าว
ลอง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 เลยอึบ
ลงว่ะ มันบ่เลิกไอ้นี่นะ
มาเออคุ้งแล้วคุ้งแล้ว
บ่เลิกนะฮะนั่น อยู่นั่นนะมันบ่เลิก บ่เลิก
<laughs> เบิ่งไปเบิ่งทั้ง ผู้สาวเพิ่นสอนอันปลาก่อนพี่น้องเอ้ย มาจอบเบิ่งผู้สาวที่นี่ก่อนนะมาอยู่บ่ สาวน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตึกปลาจะได้กบโอ้ย
ไม่
ได้อยู่บ่
ขอเดือดขอคอ
เอาสวิงนี่คือว่าสวิงซ้อน
อยากจับลองเบิ่ง
จะเอามือจับเลย
เอามาเนี่ย
สาวมิตรพี่น้องเอ้ย
ห้องเลยเอาขึ้นได้ไหม เอาไปเอาไปบ่มีกำลังใจ
ฮะโอ้ยอุตส่าห์ยืนให้กำลังใจ <laughs>
โทรไปหาผู้สาวไป
โอ้ยมาหาตัวนะ
ได้อะ
เฮ้ยน่ะ หาเห็นบ่มายืนเผาเขาเดียวไล่เลย
อ้าว
เพิ่งเอากระถางใหม่ก่อน
ได้บ่ทางนั้น
หมดนะ
จะเล่นเลยไง
อุ้ย
โอ้ยเปียกเปื้อนไปเลยบ่คุ้มเลยแต่
โอ้ยเพิ่นสอนจน เบิดเท่าไหร่นั่นเด้
อันไหนนี่นะ
อะ เพิ่นก็มาสอนก่อนแล้วไผสิ <laughs> สิยังไปจังเด้
ยังมีกุ้ง แต่งนะ
สิพอกินอยู่บ่ไอ้เนาะสอนเทละโต
พอแล้วเนาะตัวมาสอนซอยเนาะ
ทางนั้นกะบ้านแฮกะ ประมาณทางไหน
ทางนี้ก็ประมาณ
หาตำแจ่วกินบ่ได้
ตำแจ่วต้มไก่
ไปให้เบิ่งอยู่ยืนให้กำลังใจอยู่นี่ หาเห็นบ่
นั่นเดี๋ยวนะ
คันให้กำลังใจได้ถือนะทีละตัว
ไปแล้วแต่
ไปก่อนเย็นมาคืนนะ
เออไปเคินอยู่นะ
คืนอยู่ อ๋อ
หาปลาหาบุเป็นนะ
เอาอุตส่าห์ยืนให้กำลังใจแต่เก้าแบบ ผู้บ่าวแบบว่ายืนมาให้กำลังใจของสีแบบมานแท้นี่แบบประมาณ
ประมาณ
ไปก่อนซะ